ปวดหลัง ขาชา ยังไม่สูงวัยก็มีอาการได้ กระดูกทับเส้นเป็นโรคที่พบได้บ่อย และไม่จำกัดเฉพาะในผู้สูงอายุ ในวัยทำงานก็พบได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้เพิ่มเติมกัน ว่าโรคกระดูกทับเส้นเนี้ยเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง มีปัจจัยอะไรเป็นสาเหตุ และเราควรดูแลตัวเองอย่างไร โรคกระดูกสันหลังเสื่อมมีอยู่ 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่มวัยทำงาน อายุประมาณ 30-40 ปี และกลุ่มผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป ในกลุ่มวัยทำงาน การเสื่อมสภาพที่เกิดได้บ่อย ได้แก่ ภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อน แต่กลุ่มอายุมากกว่า 50 ปี จะมีอาการจากภาวะกระดูกสันหลังเสื่อม อาการของกระดูกทับเส้นประสาท เกิดอาการอ่อนแรง ขาชา ไม่มีแรง และอาจจะมีอาการเกี่ยวกับการควบคุมอุจจาระและปัสสาวะได้ อาการมักจะเป็นมากเวลานั่ง ยืน เดินเป็นเวลานานๆ หรือระหว่างเปลี่ยนท่าทาง ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดกระดูกทับเส้น สำหรับวัยทำงาน มีน้ำหนักตัวที่มาก สูบบุหรี่จัด นั่งทำงานนานๆ ก้มๆเงยๆ ยกของหนัก สำหรับวัย 50 ปีขึ้นไป เกิดจากกิจกรรมที่ทำเช่น นั่งนานๆ ยืนนานๆ ก้มๆเงยๆ หรือยกของหนัก กล้ามเนื้อหลังไม่แข็งแรง ความเสี่ยงจากกรรมพันธุ์ แล้วเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อกระดูกทับเส้น 1. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ลดการยกของหนัก นั่งผิดท่าหรือนั่งนาน 2. ลดน้ำหนัก 3. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ 4. ออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังและกล้ามเนื้อท้อง 5. สังเกตอาการที่ต้องรีบมาพบแพทย์ ได้แก่ อาการปวดหลังเรื้อรังเกิน 3 เดือน อาการผิดปกติของการควบคุมปัสสาวะอุจจาระ และอาการขาชา ขาอ่อนแรงที่เป็นมากขึ้น โรคกระดูกทับเส้นส่งผลให้เกิดผลเสียที่เรื้อรังได้ หากปล่อยไว้เป็นเวลานาน ดังนั้นใครมีอาการเหล่านี้ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย และได้รับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย